ไม่มีใครสู้ได้แน่นอนครับ Tesla AutoPilot ไม่มีเส้นถนนสักเส้นเดียวก็สามารถตีเส้นเองขับต่อไปได้โดยที่ไม่ได้ตามคันข้างหน้าด้วยนะ Autopilot ระบบพื้นฐานของทาง
เป็น
Tesla ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยครับระบบนี้ปกตินะครับถ้ามันไม่มีเส้นแบบนี้รถยนต์หลายๆค่ายเนี่ยจะยกเลิกระบบไปเองโดยอัตโนมัติ
ซึ่ง
หรืออย่างน้อยต้องขอมีเส้นถนนเส้นข้างๆสักเส้นหนึ่งครับระบบก็จะพอไปได้ แต่ถ้ามันโล่งๆแบบนี้เลยเนี่ยปกติค่ายอื่นๆผมทดสอบมาไม่มีคันไหนทำงานได้เลยครับแต่ Tesla ตีเส้นเองไปเองได้ต่อเนื่องแบบนี้เนียนๆเลย เรื่องระบบช่วยเหลือการขี่ก็ต้องยอมเขาเลยครับใช้กล้องประมวลผลได้เก่งมากๆเข้าใจก่อนว่า
ต้อง
Tesla มีระบบช่วยขับประมาณ สาม แบบครับ คือ Autopilot อันนี้คือให้มาทุกคัน แล้วก็มี Enhanced Autopilot ที่เปลี่ยนเลนเองได้ และก็ระบบเทพสุดคือ Full Self Driving ที่ในไทยยังไม่มีครับ ซึ่งในคลิปที่เราเห็นตอนนี้ก็โค้งตามเลนอะไรให้ปกติคือ Autopilot พื้นฐานเลย ก็คือ Adaptive Cruise Control บวก Lane Keeping Assist ครับ ระบบนี้เบรกให้ชะลอให้เลี้ยวตามโค้งให้เองได้แบบนี้ บอกเลยว่าเทพจริงๆครับ ผมทดสอบมาหลายเส้นหลายคันและถนนแบบนี้คันอื่นไม่รอดเลย เรื่องของซอฟต์แวร์ยังไงก็ต้องยอมให้กับ Tesla คันนี้เลยครับ อ่ะ มาลองดูข้างหน้ากันครับ ถนนโค้งๆงงๆ แล้วก็มีเลนกลับรถแบบนี้ทุกค่ายจะเลี้ยวขวาไปกลับรถกันหมดเลย แต่ Tesla คันนี้ไม่ไปครับ เส้นตรงแบบเดิมเป๊ะไม่มีเบี่ยงออกขวาเลยครับ สุดมาก